สวัสดีค่ะ วันนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวริมโขง บรรยากาศสวยงามค่ะ มาเจอกับช่องบ่าวทูนสาวจอยก็มีอย่างเดียวก็คือ แนวทางขนมไทยหรือรัฐบาลไทยค่ะ แนวทางงวดนี้ของเฮามาจากอาจารย์กระชายดำนะคะ จากอาจารย์กระชายดำเด้อ แสงมันได้บ่น้อนี่ค่ะ นี่ ลูกชายไปดูให้แม่ดิ เดี๋ยวทางช่องจะลงให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้เบิ่งกันค่ะว่า โค้งสุดท้ายของอาจารย์กระชายดำมีตัวใดแน่ค่ะ แนวทางโค้งสุดท้าย รอบแรกที่อาจารย์เพิ่นลงให้เนี่ยจะเป็นเลขวิ่งบนล่างกับเป็น 9 นะคะ วิ่งบนล่างเป็น 9 นะ จับคู่สามตัว 409 63 653 693 493 เด้อค่ะ บัดทีนี้อาจารย์เพิ่นมาเปลี่ยนตัวเลข เปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวไหน เดี๋ยวทางช่องจะเขียนให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้เบิ่งกันค่ะ ว่าแนวทางตัวเลขจะเป็นตัวไหน อันนี้เอาใส่กระเป๋าไว้ เดี๋ยวแนวทางจะเป็นตัวใด ของเซียนกระชายดำกะเข้าเด้อค่ะ เข้าเด้อ เลขวิ่งของเพิ่นกะเข้านะ งวดที่แล้วกะเข้าเด้อ ลองไปตามเบิ่งคลิปเก่าๆ เบิ่งค่ะ เข้าอยู่ในเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งก็เข้านะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าทางช่องเอามาเป็นเพียงแนวทาง เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพื่อให้พ่อๆ แม่ๆ FC ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันเด้อค่ะ
แต่ต้องมีการเรียนรู้ภายในครับ คือถ้าตัวมีสิทธิ์การเรียนรู้นะครับ
ว่าถ้าครบหาบอก ของอาจารย์กระชายดำ โค้งสุดท้าย
มีการเรียนรู้ภายในครับ
โค้งสุดท้ายวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ
วิทยากรเข้าใจบทบาทเจ้าของ ให้แรงเจ้าของ หาปลาแบบไหน เราอาจจะได้บ่เป็น แต่ผมจะทุก
โค้งสุดท้ายเด้อค่ะ
ธรรมชาติครับ ก็แค่ 5 นาทีครับ ที่ผมพูดจากบอกทุกคนเลย บาดเขามีการเรียนรู้ภายใน เขา หมดส่งไปเรียนรู้ภายใน เช่น ไปเยี่ยม
โค้งสุดท้ายมีตัวใดแน่ เฮามาลุ้นกันค่ะ
ไปสอบนะครับภายใน
มื้อนี้อาจจะมีเสียงดังแน่นะคะ เพราะว่าในวัดเพิ่นจัดงานเนาะ เพราะว่าเฮามาขอพรปู่กันค่ะ ขอพรให้พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนมีโชคมีลาภไปนำกันค่ะ
ผมเป็นค่ายเยาวชนนี่ครับ ค่ายเยาวชนจังหวัด เชื่อมต่อเยาวชนสถานพอดี
วิ่งบน
ของมีเยาวชนสถานครับ เด็กน้อยเยาวชนที่มาเรียนรู้ภายในภายนอกของเฮา ทั้งจังหวัดหนองคายมาเรียนรู้ที่นี่ ทั้งหมด 2 คืน 3 วัน มาเพื่ออะไรครับ สำนักงานทางเฮาจะเป็นคนเรียนรู้ของเฮาทั้งหมดเลยครับ บักโฮวิ่ง พูดลงกับบา โฮมถึงหน้าทั้งหมดเลย มาคนที่ฝากก้อน มาเรียกบอกกันละครับ หลังละสองสามคน
มีเลข
โฮมสเตย์ครับ
นอนฝันได้ด้วยนะคะ
ต้องเริ่มตัวอยู่วันนะครับ ที่เราลงทั้งหมดเลยครับ ตื่นเช้ามาเด็กน้อยเรียนรู้ของเขา เด็กเรียนรู้ของเขา เรียนรู้ เรียนรู้ของเขา
มีวิ่งบนวิ่งล่างเด้อจ้า
ฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าการเรียน
พ่อแม่แม่ FC ทุกคนมีฮอดเสียงเรือด้วยพี่น้อง บรรยากาศดีดีค่ะ
ถ้าเรียนรู้การท่องเที่ยว โซนเหนือจะต้องไปไหน ถ้ามาในตำบลแพงมีอะไรครับ คุณหมอบอกว่าที่วัดนี่ผมก็รู้มาก่อนเลย ที่วัดนี่ อธิบายให้ฟังเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะโชว์ตัวเลขให้เบิ่งค่ะ กี่นาทีแล้วพ่อ
ไม่ต้องห่วงว่ามีตัวการเรียนรู้หมด ผิดฐาน ท่านสามารถเรียกโปรเจกต์ได้เลย เลือกแพ็กเกจได้
เตรียมตาค่ะ ตัวเลขของอาจารย์กระชายดำ แนวทางงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 โค้งสุดท้ายมีวิ่งบน 0 เพิ่นเปลี่ยนตัวเลขแล้วค่ะ คลิปที่แล้ว ปล่อยต่องวดคลิปที่แล้ว ให้วิ่ง 9 รอบนี้โค้งสุดท้ายเปลี่ยนตัวเลขวิ่งเป็นวิ่ง 0 ค่ะ จับคู่ก็คือ 905 206 209 แล้วก็จะมีเลขฝันได้ นอนฝัน นอนฝัน อาจารย์ว่าเนาะ นอนฝัน 753 เด้อค่ะ
ผมต้องแต่เดินทางไปทั่วประเทศนะครับ นอนหลังหนึ่ง 10 คนกองกันเลยครับ หัวละ 300 ครับ คือตอนว่าคนป่าที่จะปีครับ เขาเรียกว่า
เน้นทุกตัว
แต่เราไม่เรียนรู้ว่า
เน้นทุกตัวนะ แต่เซียนเพิ่นบอกว่าเลข 6 กับเลข 9 ตัวเดียวกัน เปลี่ยนตัวเลขวิ่งบนละ บนเป็น 0 ล่างเป็น 4 นะคะ อ่ะ
6 นาทีแล้วค่ะ
เห็นไหม พ่อเห็นไหมชัดไหม
เห็นค่ะ โอเคค่ะ
พ่อๆ แม่ๆ ท่านใดเห็นแล้วแคปหน้าจอเด้อค่ะ โค้งสุดท้ายของอาจารย์กระชายดำนะคะ โค้งสุดท้ายเด้อพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทุกคนค่ะ โค้งสุดท้าย
นี่แหละครับที่ผมได้นำขอนำพูด
อย่าลืมอาจารย์เพิ่นเน้นด้วยนะ เน้น 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ถ้าซื้อ 905 ก็กลับเป็น 605 นำเด้อค่ะ ค่ะ เป็นเพียงแนวทาง ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เพราะว่าก็อาจารย์เพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะว่ามันจะออกตัวใด อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะ โค้งสุดท้ายของอาจารย์กระชายดำเด้อค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทุกคนค่ะ
ธุดงค์ไปไหนครับ
พ่อไกลไป
ตอนนั้นหลวงปู่มั่นครับ
1 นาทีค่ะ
ธุดงค์ไปที่เชียงใหม่ครับ
ค่ะ คลิปนี้ทางช่องก็ขอขอบคุณขอบคุณอาจารย์กระชายดำค่ะ ที่ให้แนวทางตัวเลขมาลงกับทางช่องบ่าวทูนสาวจอยค่ะ ค่ะ ทางช่องบ่าวทูนสาวจอยก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทุกคนมีโชคมีลาภไปนำกันเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
หลวงปู่แหวน หลวงปู่เปลี่ยนครับ ติดตามหลวงปู่ขาวไปครับ ไปบรรลุธรรมที่วัด ได้ที่ดูแลเพิ่นครับ เพราะว่าเราร่วมกับตำรวจสามารถการเขียนเอาไว้ครับ คือผมสายรับผมเรียนรู้ ฉะนั้นแล้วหลวงปู่เรื่องวัดการเฮานะครับ ผมรู้ท่านอยู่แถวเชียงใหม่ แถวภาคเหนือ เพิ่นมาธุดงค์นี่ครับ ไปบรรลุธรรมหลายองค์แล้วครับ
ครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวทูน